สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคเช้านะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 14 นะครับ อาจจะได้ยินเสียงอื้ออื้อนะพอดีพัดลมโน้ตบุ๊กผมไม่รู้เป็นอะไรดังอีกแล้วดังขึ้นมาอีกแล้วพอดีผมอัดหน้าโน้ตบุ๊ก <laughs> ครับจีนเช้าเปิดที่ลบครับ 92267 ครับ ตอนนี้ผมคิดเขาอยู่ลบนะครับ แต่ถ้าเขาขึ้นบวกก็เบาๆแล้วกันเนาะ ฝากไว้ครับถ้าชอบแนวทางของผมแล้วไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับ และถ้ามีโฆษณารบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ ไงก็วางแผนการเล่นดีๆครับ ฟังเฟสถ้าชอบถูกใจตามครับ ถ้าไม่ถูกใจไม่เอาเลยเลขไม่สวยเลย นั่งดูครับหรือตามท่านอื่นเนาะจีนเช้าแดงสุด7ครับขาลุดขาวิ่งจัด7ครับ ขาลุดขาวิ่งจัด7นะครับ17 17 72 77 12อันนี้หาง3หางแล้วก็47 87ไม่ใช่คู่กันนะครับ อยากได้คู่กันไปจับคู่เอาเอง ผมคิดว่าโอกาสเบิ้ลมันไม่ได้ผมเลยจับคู่เบิ้ลนะ97ครับอาจจะตามดาวก็ได้เนาะ100มา2ครับ100มา2หรือจะลอกดาวมาหมดเลยก็ได้นะ297792 <laughs> ก็จะเป็น217 227 277 212 211 247 287แล้วก็297ครับจีนเช้า 10:30 ออกผลเนาะแล้วก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นเช่นไรครับ ท่านใดชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับดูโฆษณาให้ผมด้วยนะครับบางครั้งมีต้นคลิปนะครับบางครั้งมีท้ายคลิปเนาะก็เดี๋ยวเจออีกที ในหุ้นต่อไปครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ